สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาสอนลายลายผ้าพับเนปกินนะคะลายแรกนะคะจะก็จะเป็นลายพีระมิดนะคะค่ะมุกขอใช้เป็นกระดาษนะคะเพื่อสาธิตให้ดูนะคะค่ะนะคะตัดมุมกระดาษนะคะให้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะแล้วก็ นี่ค่ะผ้าเนปกินนะคะจะเป็นสี่รูปสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะแล้วก็ พับให้ค่ะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ โอเค ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะพับมุมนะคะอย่างนี้ค่ะ นี่นะคะแล้วก็อย่างนี้ค่ะ นี่นะคะแล้วก็ ก็แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ค่ะแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ ค่ะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะก็จะได้เป็นรูปพีระมิดแล้วนะคะ นี่ค่ะจะรูปทรงอยู่แบบนี้นะคะเดี๋ยวมูจะขึ้นภาพให้ดูนะคะ โอเคค่ะ ไปนะคะก็จะเป็นลายอ่า banana peeling นะคะหรือว่าลายกล้วยนั่นเองค่ะค่ะพับสามเหลี่ยมเหมือนกับพีระมิดเลยนะคะเมื่อกี้ นี่ค่ะแบบนี้นะคะ ค่ะแบบนี้นะคะแล้วก็แบบนี้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะแล้วก็พับขึ้นนะคะ ไม่ต้องถึงมุมนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะแบบนี้นะคะแล้วก็พับลงมาเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ค่ะเสร็จแล้วก็กลับด้านเลยนะคะ ก็เอาตรงด้านนี้กับด้านนี้นะคะมาสอดเข้ากันค่ะแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะขออนุญาตนะคะ นี่ค่ะจะได้แบบนี้นะคะแล้วก็ พับหยิบลงมาเลยค่ะ แป๊บนึงนะคะขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตพับหยิบลงมาก่อนนะคะแล้วก็ แป๊บนึงนะคะ แบบนะคะ นี่ค่ะก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวมุกจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ